สวัสดีครับ วันนี้ผมปั๊บทันทัศน์จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล สอง เกมในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เป็นเกมส่งท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B เวียดนามพบเมียนมา แล้วก็อินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์ ซึ่ง สี่ ทีมนี้ยังไม่ได้มีการการันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวียดนามภาษีจะดูดีสุดเพราะตอนนี้นำเป็นจ่าฝูง แล้วก็มีแต้มที่มากกว่าทีมอื่นนะครับ วิเคราะห์คู่แรกกันเลยแล้วกัน เวียดนามเจอกับทางเมียนมาเตะ สองทุ่มวันนี้ ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook YouTube Thairath Sport แล้วก็เว็บไซต์ Thairath Sport นะครับ เวียดนามล่าสุดเองบุกไปเสมอฟิลิปปินส์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับ มาได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บ ฉะนั้นเกมนี้คิมซังซึกเองก็คงจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นบางส่วนเพื่อเซฟนะครับในการจะเอาไว้ลงเล่นต่อในเกมหน้า เพราะโอกาสในการเข้ารอบของพวกเขาค่อนข้างจะสูงมากๆ ขอเพียงแค่เสมอหรือชนะเลยเนี่ยก็ไม่ต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ส่วนเมียนมาเองก็มั่นใจมากเหมือนกันเพราะล่าสุดเปิดบ้านพลิกชนะลาวมา สามสอง เก็บ สาม แต้มแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ได้สำเร็จก็ผ่าน สาม นัดมี สี่ คะแนนนะครับ แต่ข่าวร้ายก็คือแนวรุกอย่างมองมงละวินเนี่ยติดโทษแบน แต่ว่าลวินโมอองเองก็จะกลับมาจากโทษแบนพอดิบพอดีนะครับ น่าสนใจกับตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามีลวินโมอองลงมาน่าช่วยเพิ่มมิติเกมบุกให้เมียนมาได้เยอะเหมือนกัน ตัวหลักของเวียดนามที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหงียนวานตวน เหงียนซุนเซินน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นแล้วครับเออรวมไปถึงโดดุยมานบุยเทียนดุง แล้วก็เหงียนตรานบินนะครับ ส่วนฝั่งของเมียนมาเองตัวหลักก็คงจะอยู่ครบนะครับนำโดยซินนายีนายีอ่องไฮเพียววิน เทสไฮโซ ทีอาซอโลวินโมอ่อง โอกาเนียง แล้วก็อ่องกองมันลงยิงประตู ส่วนอีกคู่หนึ่งอินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์ครับ ก็เตะสองทุ่มเหมือนกัน คือทั้งสองเกมนี้จะเตะพร้อมกันเลย ความพร้อมของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ผ่านมา สาม นัดมี สี่ คะแนนนะครับ ล่าสุดบุกไปแพ้เวียดนาม ศูนย์ต่อหนึ่ง ก็ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงอยู่ครับ แล้วก็มีโอกาสตกรอบแรกเหมือนกัน เกมนี้ต้องจัดเต็มในการส่งเตะหลักๆลงทั้งหมดนะครับ ทั้งราเฟลสตรา มาเซโลเฟอร์ดินานที่พ้นโทษแบนกลับมา รวมไปถึงอาสนาวีมังกัวลัม แล้วก็ฮอกกี้คาราก้าครับ ฟิลิปปินส์เองก็พลาดโอกาสในการเก็บชัยชนะเกมแรกในอาเซียนคัพครั้งนี้อย่างน่าเสียดายครับ สาม เกมพวกเขามี สาม แต้มจากการเสมอทั้งหมด ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวียดนาม หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ มาโดนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บพอดิบพอดี เกมนี้ต้องชนะสถานเดียวนะครับ เพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป เราก็ต้องรอเช็คความฟิตของกิเกลินาเลสครับ แนวรับตัวเก่ง แล้วก็ไมเคิลบาดิซิโมที่ก็เหมือนได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่ผ่านมาที่เหลือพร้อมหมดเลยนะครับ ก็จะนำมาโดยแพทริกเดโต พอลดาวิดัส อามานีอากินันโด รวมไปถึงทางบิยอนมาตินคริสเตนเซนกองหน้าตัวเก่งพร้อมลงล่าตาข่าย ก็ย้ำนะครับ ติดตามมาได้สำหรับฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่ ยี่สิบสี่ วันนี้ในกลุ่ม B นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม เวียดนามพบเมียนมา สองทุ่ม เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็อีกหนึ่งคู่ อินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์ คิกออฟ สองทุ่มเหมือนกัน เข้าสัญญาณถ่ายทอดตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า เหมือนกันเลยนะครับ ก็ติดตามมาได้ครับผ่านช่องทางถ่ายทอดสดของทาง Thairath Sport Facebook YouTube Thairath Sport แล้วก็เว็บไซต์ Thairath Sport ด้วยครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ